พรแม่บัวลี เจอกับเจ้าปู่เหล็กไหลมาแล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้มาเจอคนตื่นเมีย เรือทั้งคู่นิ่งแล้ว
เรือออกมาแล้
ออกมาแล้วครับผู้ชมมาดูกันสิว่าหมื่นวาลีกับนางสาวบานเย็นผ่านไปแต่เที่ยวผู้หญิงเที่ยวนี้มันเป็นผู้ชายพรแม่บัวลีกับคนตื่นเมียบัวลีนั้นชนะเจ้าปู่เหล็กไหลไปแล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้มาตื่นเมียได้หรือไม่ได้
ว
ว่าแล้วมาดูซิว่าเที่ยวนี้พรแม่บัวหลีพรแม่บัวหลีเที่ยวแรกก็ชนะไปแล้วในเที่ยวมาดูซิว่าเที่ยวนี้มาเจอคนตื่นเมียไม่ใช่คนตื่นทำแต่ว่าคนตื่นเมียไล่บอลไล่บีกอดคอกันมาต่างคนต่างมีต่างคนต่างใส่ใครมีใครอยู่ใครบอกกันไปบัวหลีจะหนีพ้นไม่พ้น
กันนี้พ้นไม่พ้นมาดูกันสิว่าในจังหวะนี้พรแม่บัวลีในร่องน้ำแดงมาคนตอนเจอกับคนตื่นเมียในร่องน้ำกับมาดูสิว่าต่างคนต่างพายไม่มีใครยอมใครและอันและฟันและบอลและบี้ขึ้นมาในจังหวะนี้ต่างคนต่างขยี้ขึ้นไปแล้
เอาละเว้ยเอาละเว้ยคนตื่นเมียคนตื่นเมียจ๋าไปไหนทางนั้นเส้นชัยอยู่ทางนี้ดูสิว่าในนามพรแม่บุรีเริ่มพายขยิบขยิบหนีมาแล้วตอนนี้คนตื่นเมียหรือคนตื่นทำตอนนี้เริ่มเป๋ไปเป๋มาอยู่ๆสะบัดไปทางนู้นปล่อยให้คนตื่นเมียนี่ไหลไปทางนู้นมาเจอกับพรแม่บุรีเริ่มไหลสบายสบายพี่น้องจ๋าบอกว่าที่คนตื่นเมียนี่เป๋ไปเป๋มาสงสัยเจอเมียมาเชียร์เรือเลยกลัวเมียให้พรแม่บุรีไหลเข้าเส้น
ว เป็น
ชัย
ว่าแล้วกูบอกแล้วใส่ซื้อหยังบ่ซื้อซื้อตื่นเมียมันตื่นนี่หลี เมียเพิ่นอยู่ทั้งทาง สี่นาคันมึงบ่สนานะตอนแรกมึงอด มึงไปเอาทางอื่นเด้อเพิ่นว่าอย่ามาเอากูเพิ่นว่านั่นตั้งซื้ออีหยังไงเป็นตายานเด้อเว้ยคนตื่นเมียตื่นอีหลี ไม้พายหักครับข้อเท็จจริงคือพายหักเห็ดแห้งโพดกูว่าคันกุศนากูเสียใบพายนี่แหละไปต้มกิน คุณแล้ว <laughs> กรรมการชูธงให้เรือพรแม่บัวลีครับชนะไปแล้ว2เที่ยวกับเจ้าปู่เหล็กไหลก็ชนะมาครับมาดูเรือในเที่ยวต่อไปครับพรประสิทธิ์กับเรือทศกัณฐ์
ครับเที่ยวที่8ร่องน้ำแดงพรประสิทธิ์ประเภทชายสายบี เจอกับร่องน้ำน้ำเงินไอ้ยักษ์เขียวแห่งกรุงโรมกาทศกัณฐ์ครับพี่น้องครับ
เรือทั้งคู่เกาะทุ่นแล้วครับขออนุญาตแนะนำท่านผู้หลักผู้ใหญ่ครับท่าน รองนายก ใสบุญปกครับรองนายกอบต.หนองบัวครับคนนี้ครับ ท่านผอ.สมหมายบุญปกครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไกลเสนียดครับ ท่าน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวครับท่านประธานมิตรช่วยศรีครับ